ขนลุก มีหน้าบางวันนอนแล้วก็คันยิบยิบไม่นึกว่าจะมีฝุ่นแล้วก็ไรฝุ่นเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ลองสังเกตตัวเองบางครั้งที่เราเกิดอาการเหมือนจะไม่สบาย ไอจามคัดจมูก น้ำมูกไหลหายใจไม่ค่อยสะดวก แล้วก็คันตามเนื้อตามตัว ซึ่งก็จะเป็นอาการจากโรคภูมิแพ้นะครับ แล้วก็ตัวไรฝุ่นก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราเกิดโรคภูมิแพ้ได้โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งก็จะมีวิธีหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการใช้เครื่องดูดไรฝุ่นแบบนี้ และนี่ก็คือ iSuper รุ่น H2 Max ซึ่งเขาออกมาสานต่อตำนานของรุ่นพี่รุ่น H1 Max ซึ่งขายดิบขายดีคนใช้แล้วติดใจเพราะว่ากำจัดไรฝุ่นได้ดีมากนะครับ เขาจะกำจัดไรฝุ่นได้ดีกว่าเดิมไหม แล้วเขามีฟังก์ชันอะไรที่อัปเกรดมาจากรุ่นเดิมบ้างกับราคาที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม เคยคุยกันในบ้านว่าอยากจะได้เครื่องดูดไรฝุ่นของ iSuper ตอนนั้นเป็นรุ่น H1 Max ที่เขาบอกว่าดูดไรฝุ่นได้ดีมากนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้อสักที ซึ่งหลังจากที่ทาง iSuper เขาออกรุ่น H2 Max มาผมก็เลยไปจัดมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่ที่ 3,990 บาท ซึ่งในขณะเดียวกันผมก็ไปเอาเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ iSuper รุ่น VC1 มาด้วย ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 2,990 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งสำหรับเจ้าตัว iSuper รุ่น H2 Max เขาก็จะออกแบบมาคล้ายๆกับรุ่นเดิม เขาก็จะเน้นสีขาวตัดกับสีดำแล้วก็จะตกแต่งด้วย Rose Gold นะครับ การออกแบบของเขาผมมองว่าค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปวางบนชั้นวางของเป็นของโชว์ได้เลยนะครับผม ซึ่งตัวเครื่องน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ 2.1 กิโลกรัม ตอนถือก็จะรู้สึกหนักนิดนึง แต่ก็จะมีข้อดีที่ตอนที่เราเอาไปถ่ายบนที่นอน เราก็แทบจะไม่ต้องออกแรงกดเลยนะครับ เครื่องรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบเสียบปลั๊กเขาก็จะให้สายยาวมาถึง 5 เมตรนะครับ เราก็เสียบสายที่จุดเดียวเราก็สามารถดูดได้ทั้งเตียงเลยนะครับผม รุ่น H2 Max เขามีอะไรแตกต่างไปจากรุ่นเดิมบ้างนะครับ ข้อ 1 ก็คือรุ่นนี้เขาก็จะมีหน้าจอ LED ที่บอกปริมาณฝุ่นเป็นตัวเลข แล้วก็บอกสถานะการทำงานต่างๆ รวมถึงเราสามารถควบคุมเครื่องได้โดยระบบสัมผัสนะครับ แล้วอย่างที่ 2 ก็จะอยู่ตรงช่องนี้นะครับเขาก็จะเพิ่มเทคโนโลยีปล่อยประจุลบออกมาดักจับฝุ่นในอากาศที่อาจจะเกิดจากการตบฝุ่นของเครื่องนะครับ ไม่ให้ฟุ้งกระจายไปในอากาศ แล้วก็ข้อ 3 ตรงจุดนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเพิ่มกลิ่นอโรมาบนที่นอนเพื่อที่จะลดกลิ่นอับชื้น เวลาที่เราทำความสะอาดเสร็จเราก็จะได้กลิ่นหอมบนที่นอนไปในตัวนะครับผม ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมจุดเด่นของเขาก็ยังอยู่ครบ แล้วก็จะมีส่วนที่อัปเกรดขึ้นด้วยนะครับ มาที่ข้อแรกก็คือ ถังเก็บฝุ่นของเขาก็จะเป็นแบบถังคู่นะครับ ซึ่งก็จะกระทัดรัดมากขึ้นจุฝุ่นอยู่ที่ 300 มิลลิลิตร ถังเก็บฝุ่นแบบนี้ก็จะมีข้อดีคือเขาสามารถที่จะแยกฝุ่นออกจากไส้กรองทำให้เราสามารถที่จะดูดได้ต่อเนื่อง แล้วก็กรองไม่ตันเร็วนะครับ ส่วนช่องดูดก็จะกว้าง 23 เซนติเมตรเท่ารุ่นเดิมก็จะทำความสะอาดได้เร็วอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แปรงตบฝุ่นก็จะเป็นรูปตัว V ซึ่งก็จะเน้นการตบฝุ่นโดยเฉพาะ แล้วก็จะถนอมเนื้อผ้าด้วยนะครับ แล้วก็ที่ด้านบนก็จะเป็นช่องใสที่ทำให้เราสามารถดูการทำงานได้ง่ายนะครับผมเครื่องนี้เขาก็สามารถตบฝุ่นได้ 36,000 ครั้งต่อนาทีเท่ารุ่นเดิม เขาใช้มอเตอร์ขนาด 500 วัตต์ก็จะกินไฟเท่าเดิม แต่ว่าดูดได้แรงขึ้นที่ 16,000 ปาสคาล ซึ่งแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ ส่วนรุ่นเดิมแรงดูดเขาก็จะอยู่ที่ 15,000 ปาสคาลนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีแสง UVC เอาไว้ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ไรฝุ่น แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ที่จะหยุดการทำงานของแสง UVC อัตโนมัติเมื่อเรายกเครื่องขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีเพราะว่าแสง UVC ก็จะเป็นอันตรายถ้าเกิดว่าโดนผิวหนังโดยตรงหรือว่าโดนส่วนอื่นของร่างกายนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาจากรุ่นเดิมเขาก็ยังมีเทคโนโลยีคลื่นอัลตราโซนิกซึ่งจะยับยั้งการเจริญเติบโตของไรฝุ่นนะครับแล้วก็ยังมีระบบไล่ความชื้นบนเตียงด้วยลมร้อน 60 องศาอยู่นะครับ เตียงนี้ผมไม่เคยดูดไรฝุ่นเลยนะครับได้แต่เอาผ้าปูเตียงไปซักเป็นประจำอาทิตย์ละครั้งหนึ่งซึ่งเวลาที่เราตบดูก็ไม่เห็นมีฝุ่นออกมานะครับแต่ว่าตอนที่ผมนอนบางคืนตื่นมาก็จะมีคันตามตัวบ้างแล้วก็ลูกสาวก็จามนะครับก็เลยจะเอามาลองดูดดูแล้วเดี๋ยวผมก็จะลองใส่กลิ่นอโรมาเข้าไปด้วยนะครับ ตอนที่เราจะดูดแล้วก็กดที่หน้าจอสัมผัสได้เลยนะครับเขาก็จะมีอยู่แค่ปุ่มเดียว และเขาก็จะโชว์สถานะของ 4 ฟังก์ชันที่ทำงานอยู่ตอนนี้ก็คือการเป่าแห้ง การใช้คลื่นอัลตราโซนิก การใช้แสง UVC แล้วก็ไอออนลบนะครับ แล้วก็ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ด้านบนก็จะเป็นปริมาณฝุ่นที่เครื่องสามารถตรวจจับได้ที่พื้นที่นั้นๆนะครับ ซึ่งการใช้งานตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็สังเกตดูที่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ของจำนวนฝุ่นที่เครื่องสามารถตรวจจับได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนที่ตัวเลขยังขึ้นสูงอยู่ แล้วก็ดูดซ้ำที่พื้นที่นั้นนะครับ แล้วก็ดูดไปจนกว่าพื้นที่ทั้งเตียงจะแสดงปริมาณฝุ่นเหลือประมาณ 2% ถึง 5% ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เครื่องทำงานมันก็จะมีกลิ่นหอมจากก้อนอโรมาที่เราใส่ลงไปในเครื่องนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองดมที่เนื้อผ้าดูมันก็ไม่ถึงขนาดกลิ่นไปติดอยู่บนเนื้อผ้านะครับผม ซึ่งผมคิดว่าถ้าเตียงเรามีกลิ่นอับอยู่เดิม ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นอับ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเตียงของเรามีกลิ่นที่สะอาดขึ้นนะครับ อันนี้ขนาดเอาผ้าปูไปซักประจำฝุ่นยังขนาดนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าทั้งที่ก่อนหน้าเราลองเอามือตบทั้งเตียงแล้วก็ไม่ได้มีฝุ่นฟุ้งออกมานะครับ แต่ว่าเครื่องก็ยังดูดฝุ่นออกมาได้ขนาดนี้เลยนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันไปดูดออกมาจากตรงไหนนะครับ นอกจากเตียงนอนแล้วเราก็ยังสามารถที่จะดูดโซฟาผ้าหมอนตุ๊กตาได้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมลองดูก็สามารถใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูดหมอนที่ผมใช้เป็นประจำว่าจะมีฝุ่นเยอะแค่ไหนนะครับ หลังจากที่ดูดหมอนไป 8 ใบนะครับ ฝุ่นก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ซึ่งฝุ่นที่เครื่องดูดออกมาได้เดี๋ยวผมจะส่งไปที่ห้องแลบมหาลัยไปส่องดูว่าในฝุ่นนี้มีอะไรอยู่บ้างนะครับผม ตอนนี้ผมได้ไฟล์ภาพของฝุ่นที่ส่งไปวิเคราะห์มาแล้วนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ นอกจากเศษฝุ่นละเอียดที่อยู่รอบๆแล้วก็จะมีตัวไรฝุ่นที่กำลังเดินอยู่อย่างนี้นะครับผม แล้วผมคาดว่าในกองนี้ก็จะมีเศษมูลของตัวไรฝุ่นอยู่ด้วยนะครับ โดยที่เจ้าตัวไรฝุ่นทั้งหลายก็จะอาศัยกินเศษผิวหนังของเราที่หลุดร่วงอยู่บนเตียง แล้วก็จะถ่ายมูลออกมานะครับ ซึ่งเศษมูลของตัวไรฝุ่นนี้แหละก็จะทำให้ผิวหนังของเราเกิดการระคายเคือง แล้วก็ทำให้เราเกิดโรคภูมิแพ้ได้นะครับ ผมเห็นแบบนี้ก็สยองเหมือนกันขนาดเอาผ้าปูเตียงไปซักบ่อยๆยังมีเลยนะครับผม แล้วก็การทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ถอดมันออกมาแล้วก็ถอดฝา แล้วก็ไส้กรองแล้วก็ถอดออกมาได้นะครับ แล้วเขาก็แถมแปรงทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งชุดนี้เราสามารถเอาไปล้างน้ำแล้วก็ไปผึ่งให้แห้งก่อนที่เราจะใช้ต่อได้นะครับ ซึ่งในนี้มันก็จะมีไส้กรองอยู่อันหนึ่ง ไส้กรองตรงนี้เป็นฟองน้ำซึ่งเราสามารถเอาไปล้างน้ำได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปประมาณ 40-50 ชั่วโมงแล้วเราก็ควรจะเปลี่ยนไส้กรองนะครับ ซึ่งเขาก็จะแถมมาให้ 2 ชุด ถ้าเกิดว่าพูดถึงเครื่องดูดฝุ่นที่ผมใช้งานอยู่ตัว iSuper 3-in-1 Cleaner แบบเสียบปลั๊กเครื่องนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีรุ่นอัปเกรดแบบไร้สายที่ใช้งานได้ง่ายยิ่งกว่านะครับ ก็คือ iSuper รุ่น VC1 ตัวนี้ ซึ่งจุดเด่นของเครื่องนี้ก็คือถึงแม้จะเป็นเครื่องแบบไร้สาย แต่ว่าเขาให้แรงดูดสูงถึง 25,000 ปาสคาลซึ่งแรงกว่ารุ่นเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งเคยเห็นในเรทราคาหลัก 2,000 นะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ เราลองแบบเบาดูก่อน อันนี้ง่ายเลย อันนี้เป็นแหวนเหล็กนะครับ เราลองแบบเบา แบบเบาดูดไม่ขึ้นแล้วลองแบบแรงดู ผมว่าแรงนะ ถ้าเกิดว่าเราดูตามสเปคแล้วเครื่องนี้เขาอัดแบตเตอรี่มาให้ถึง 6 ก้อน ขนาดใหญ่ถึง 13,200 มิลลิแอมป์อาวร์เขาเคลมว่าชาร์จ 4 ชั่วโมงสามารถดูดได้ถึง 40 นาที ซึ่งก็จะใช้งานได้นานกว่าเครื่องดูดฝุ่นแบตเตอรี่ทั่วไปที่ทำได้ประมาณ 20 นาทีนะครับ การทำงานโดยปกติเสียงก็จะไม่ดังมาก แล้วก็จะมีโหมดเสียงเบา ซึ่งก็จะไม่รบกวนคนรอบข้างระหว่างที่ทำงานนะครับ แล้วเขาก็จะมากับหัวดูด 3 แบบนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย หัวดูดแบบนี้ก็จะเป็นแบบแปรงแล้วก็ลูกกลิ้งนะครับ แล้วก็จะมีไฟ LED ตรงนี้ด้วย ซึ่งเขาก็จะปรับขึ้นลงได้ 90 องศา แล้วก็หันซ้ายหันขวาได้เกือบ 180 องศานะครับ ซึ่งหัวนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไว้ดูดบนพื้นนะครับ เขาก็จะมีเป็นก้านต่อยาวแบบนี้ แล้วก็สามารถต่อได้ง่าย ๆนะครับ นี่ อันนี้เราก็สามารถที่จะดูดบนพื้นได้ แล้วเขาก็จะมีหัวดูดแบบยาว ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูดที่แคบตามมุมห้องได้นะครับผม ก็จะมีหัวดูดแบบ 2 in 1 แบบนี้ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ง่ายๆ ก็คืออย่างเช่นตรงนี้ก็เอาไว้ดูดซอกเล็กๆนะครับผม แล้วก็สามารถที่จะปรับเป็นหัวแปรงเอาไว้ดูดตามคีย์บอร์ด ดูดตามซอกหน้าต่างได้นะครับ แล้วก็ตัวก้านต่อยาวเราก็สามารถเอามาต่อกับหัวแบบอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปดูดบนที่สูงๆได้นะครับผม การทำงานปกติของเครื่องนี้ก็คือเรากดแค่ปุ่มเดียวก็พอนะครับ กดทีหนึ่งเขาก็จะทำงานเบา กดอีกทีหนึ่งเครื่องก็จะทำงานแรงที่สุดนะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งเครื่องก็จะปิดการทำงาน แล้วสังเกตว่าจะมีปุ่มปิดเครื่องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ที่สถานะไหนก็ตาม เรากดปุ่มนี้ เครื่องก็จะปิดการทำงานเองนะครับผม แต่ยังไงก็ตามจะเห็นว่าเขาถอดเปลี่ยนแบตไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าแบตหมดเนี่ยเราก็ต้องเอาไปเสียบชาร์จนะครับผม ตรงนี้ ซึ่งเครื่องดูดฝุ่นไร้สายแบบนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยู่คอนโดหรือว่าหอพัก เพราะว่าใช้งานง่ายจัดเก็บง่ายไม่เปลืองพื้นที่นะครับ หรือว่าเป็นผู้ใช้งานตามบ้านทั่วไปที่อยากจะได้เครื่องดูดฝุ่นที่สามารถใช้งานได้ง่ายๆ เอาไปดูดตามห้องต่างๆ หรือว่าปรับเป็นแบบสั้นเอาไปดูดภายในรถได้สะดวกๆนะครับ โดยรวมแล้วเจ้า iSuper รุ่น H2 Max ก็ถือได้ว่าสานต่อตำนานการดูดไรฝุ่นจากรุ่นพี่มาได้ดีมากเลยนะครับ ทั้งแรงขึ้นใช้งานง่ายเห็นผลจริง มีเพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็ลดกลิ่นอับชื้นได้อีก แล้วก็การใช้งานลมร้อนตรงนี้ก็ถือว่าช่วยได้บ้าง แต่ว่าเราต้องค่อยๆไปนะครับ ส่วนเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ไรฝุ่นด้วยแสง UV แล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตด้วยคลื่นอัลตราโซนิกเนี่ย ซึ่งมันก็มีการวิจัยที่บอกว่าสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าผมคงบอกผลจริงๆไม่ได้เพราะว่าไม่มีเครื่องมือวัดนะครับผม แต่ว่าเรามีแล้วก็อุ่นใจนะครับ แล้วก็เจ้าเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย iSuper รุ่น VC1 ก็ตอบโจทย์ผมในเรื่องพลังดูดที่แรงมาก ตัวเล็กหยิบใช้ง่ายไม่เปลืองพื้นที่เก็บ แล้วก็สามารถเข้าคุมการทำงานได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนราคาของทั้ง2เครื่องนี้ก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นเขารับประกันให้สูงสุดถึง 15 เดือนเมื่อลงทะเบียนผ่าน QR Code แล้วก็ 200 คำสั่งซื้อแรกก็จะได้เครื่องทำความชื้นแถมไปอีกนะครับ โดยที่โปรนี้เขาก็จะอยู่ไปถึง 30 พฤศจิกายน ปี 2566 นะครับ ความเห็นส่วนตัวก็คือถ้าเกิดว่าเราเทียบราคากับความสามารถผมมองว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกำลังมองหาอยู่ก็ลองเอาข้อมูลในคลิปนี้ไปลองตัดสินใจเลือกซื้อดูนะครับ ผมก็จะฝากลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์ด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบการรีวิวอย่างนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ